ตอนที่แอดมินได้ยินว่าหม่อมน้อยท่านจะสร้างภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยา โดยเริ่มเนื้อเรื่องจากสมัยพระเจ้าเอกทัตและจบตอนกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงต่อพม่า แอดก็ใจจดใจจ่อที่จะดู แต่พอดูไปดูมาก็มีจุดอะไรหลายจุด ถามว่าภาพสวยไหม สวยจริง นักแสดงเก่งไหม เก่งจริง ฉากอลังการไหม อลังการจริง แต่ทำไมดูแล้วขัดใจกับความรู้ที่เข้าใจมา เทปเนี้ยแอดไม่ได้สร้างมาเพื่อ discredit งานของหม่อมน้อย ว่ามันไม่ดี แต่อยากจะมาแชร์สิ่งที่แอดเห็นต่างในบางฉากในบางตัวละคร ที่ดูแล้วมันช่างแปลกแหวกแนวจากประเพณีเวียงวังที่ยึดถือกันมาแต่นมนาน แอดแค่ไม่อยากให้คนที่ดูละครทึกทักไปว่าประเพณีบางส่วนที่เห็นในฉากนั้นเป็นสิ่งที่คนในยุคกรุงศรีเขาทำกันนะคะ เรื่องแรกที่จะพูดเลยก็คือเรื่องประเพณีและกฎมนเทียนบาน ปกติแล้วละครอิงประวัติศาสตร์ก็มักจะมีการแต่งเติมเนื้อหาแต่งเติมตัวละครขึ้นมาเพื่อให้ละครมันดูสนุกและน่าติดตาม ถ้าใครเป็นแฟนละครจีนอย่างเปาบุ้นจิ้นเนี่ยจะเห็นว่าองค์หญิงเสด็จออกมานอกวังแต่งชายเดินเฉิดฉายอยู่อย่างนั้น หรือบางครั้งไทเฮาก็เรียกพบปะพี่น้องกี่ครั้งก็ได้ นั่นก็เป็นสิทธิของผู้สร้างละคร แต่บางอย่างที่แอดมินเห็นแล้วว่าไม่ควรจะเปลี่ยน ก็คือการเปลี่ยนประเพณีและวัฒนธรรม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวแอดมินไปสร้างละครเรื่องหนึ่งนะฮะ เปิดฉากวันปีใหม่ แล้วให้พระเอกนางเอกมาเล่นสงกรานต์กันตอนเช้า ปะแป้งกันสุดฤทธิ์ตอนบ่าย แล้วก็ไปลอยกระทงตอนตีสอง แล้วก็ลุกไปถวายเพลพระตอนตีสี่ปนประเพณีกันให้มั่ว อย่างนี้ไม่สมควรนะคะ แอดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บเรือนไทยมากเลย เพราะได้รวมข้อมูลดีๆไว้เยอะ ใครอยากอ่านแบบต้นฉบับ แอดได้ใส่เครดิตไว้ข้างล่างแล้วนะเธอ เริ่มกันที่ฉากถวายตัวของเจ้าจอมมารดาแข มีการใช้คำว่านางพระบำเรออย่างชัดเจน และก็มีคุณก้องปิยะใส่กิโมโนไล่ลำเบิกตัวเจ้าจอม ยังมีนางลำสาวประเภทสองมาใส่ชุดกินรีลำกันให้อีลุงตุงนัง ดังที่เห็นกันในฉากนี้
เป็นนางบาทบริจาริกา เพื่อรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
แอดดูแล้วบอกเลยว่าปวดตับสลับไตขึ้นมาทันที ข้อแรก ชุดกิโมโนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการถวายตัวเลย ไม่รู้ว่าท่านผู้กำกับเห็นอย่างไร จึงได้ไปเอาชุดกิโมโนในเรื่องแผลเก่ามาใช้ อีฉันงงค่ะ ข้อที่2 ตอนเจ้าจอมแขเดินทางเข้ามา มีการคลุมผ้าบางๆบนหัวเป็นสาวอาหรับ แล้วก็คลุมยาวจะไปถึงเท้า ซึ่งแบบเนี้ยไม่เคยมีมาก่อนนะคะ แล้วส่วนนางลำสี่นางเนี่ย ประเภท2ทั้งหลายที่มาลำแอดงงไปหมดว่ามาลำกันทำไม ตอนนี้อีฉันงงไปหมดแล้วว่า สรุปเจ้าจอมแขเป็นเพศอะไรคะ ประเภท1หรือประเภท2 เพราะเก้งกวางเต็มห้องไปหมดเลยค่ะ แล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาถวายตัวกันอย่างนี้จริงเหรอคะแอดมิน แอดบอกเลยว่าไม่จริงค่ะ ประเพณีการถวายตัวนั้นไม่ได้ทำกันเยินเยอะอย่างที่เห็น อ้างอิงจากการถวายตัวของเจ้าจอมมารดาแพรในรัชกาลที่ 5 การถวายตัวนั้นเริ่มเมื่อตอน2 ทุ่ม โดยมีเจ้าจอมผู้ใหญ่และคุณเฒ่าแก่พาไปส่งตัว มีคนถือเทียนนำหน้าและถือคบลายล้อมทั้งสองข้าง และยังมีคนเดินตามหลังเป็นพรวน แต่ทุกคนที่อยู่ในขบวนนั้นก็เป็นผู้หญิงล้วนๆ ไม่ได้มีเก้งกวางอันใด พอขึ้นไปถึงพระตำหนักแล้ว คนอื่นๆที่ตามมาก็ลงกันมาหมด วันนั้นคุณแพรก็เปลี่ยนเป็นหม่อมห้ามอย่างเรียบร้อย และตอนในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ทำแบบคล้ายๆกัน โดยมีให้สตรีนั้นถวายพานพุ่ม แล้วก็ทำความสะอาดร่างกายอย่างละเอียดเรียบร้อย มีการอบร่ำทำให้ตัวหอม แต่งหน้าขาวเฉกเช่นนางฟ้า มีคุณท้าวผู้ใหญ่พาขึ้นเฝ้า ไม่ได้มีวงดนตรีมโหรีในพระตำหนัก คอยส่งเสียงซาวด์แทร็กเชียร์แขกเป็นอันใด อย่างที่เห็นกันในคลิปนี้ เรื่องที่2ก็ว่ากันเรื่องการประพฤติตนของเจ้านายสตรีและหญิงยุคกรุงศรีอยุธยา ในเขตพระราชฐานชั้นในนั้น อนุญาตให้ผู้ชายที่ยังไม่โกนจุกและพระมหากษัตริย์เข้ามาดำเนินได้เท่านั้น ส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหญิงก็ไม่มีสิทธิ์เสด็จออกมาข้างนอกได้ตามอำเภอใจ ยิ่งเสด็จออกไปนอกวังยิ่งยากขึ้นไปใหญ่ แต่ในเรื่องศรีอโยธยานั้น วางบทมาให้พระพันวษาสามารถเสด็จออกมานอกวังได้ ดูละครนอกได้ พูดจากับขุนนางผู้ชายได้ สุดสวิงลิงโก้อย่างแท้ทรู ความจริง พระพันวษาเป็นถึงพระมารดาของพระเจ้าแผ่นดิน มีศักดิ์สูงยิ่งกว่าใคร สมัยก่อนไม่มีธรรมเนียมให้เจ้ามาบ้านไพร่ เจ้านายสตรีไม่สามารถนั่งอยู่กับบุรุษที่ไม่ใช่พระโอรสได้ ยิ่งไม่สามารถทอดพระเนตรละครที่ชายหนุ่มวัยกลัดมันทั้ง10เป็นผู้เล่นถวาย ถ้าจะทรงดูละครก็มีละครในที่ผู้หญิงล้วนๆเล่นถวายอยู่แล้ว แต่เนี่ยมีชายหนุ่มนับสิบนั่งประจันหน้าคอยเล่นละครถวายก็ถือว่าผิดกฎมากเกินจะจินตนาการได้แล้วนะคะ และอีกฉากทุกครั้งที่เจ้านายผู้หญิงเสร็จไปไหน จะเห็นว่ามีผู้ชายหนุ่มทั้งหลายคอยแบกเสลี่ยงพาไปนู่นนั่นนี่ ทั้งเสลี่ยงของเจ้าจอมราตรี เสลี่ยงของพระพันวษา และเสลี่ยงของเจ้าฟ้าลุจจาเทวี ก็ล้วนใช้ผู้ชายวัยกลัดมันแบกทั้งนั้น เสลี่ยงยังดำเนินไปถึงเขตพระราชฐานชั้นนอก บางทีก็ออกนอกวังไปเลย อย่างที่เห็นกันในคลิป ความเป็นจริง ผู้ชายแบกเสลี่ยงฝ่ายนั้นนั้นมิได้ ต้องเป็นผู้หญิงล้วนๆที่จะคอยแบกเสลี่ยงเท่านั้น จะให้ผู้ชายมาแบกนั้นผิดประเพณี ยิ่งต้องเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นในด้วยแล้ว ยิ่งต้องเข้มงวด จะให้ผู้ชายวัยหนุ่มนับสิบแห่กรูเข้าไปในฝ่ายในที่มีแต่เจ้านายสตรีอยู่คงไม่เหมาะเป็นแน่แท้ ถ้าเสลี่ยงต้องออกไปนอกวังจริงๆ เจ้านายสตรีก็ต้องประทับอยู่ในสีวิกา ชนิดที่ว่าจะให้ใครเห็นองค์มิได้ เมื่อดำเนินอยู่ก็ต้องมีฉนวนกั้นสายตาไม่ให้คนภายนอกเข้ามาเห็น ดังที่เห็นกันในเรื่องสุริโยไทย มาต่อกันที่พระจริยวัตรของเจ้านายหญิงและการวางตัวของผู้หญิงชั้นสูงกันบ้าง ศรีอโยธยาของหม่อมน้อย สร้างพระจริยวัตรของเจ้านายฝ่ายในแบบใหม่ให้กับผู้ชม เอาชนิดที่ว่าแอดต้องเอามือแนบอกและอุทานว่าคุณพระ เริ่มที่เจ้าฟ้ารุจาเทวี ในเรื่องเนี่ยเจ้าฟ้าหญิงองค์นี้ทรงหลงรักพระพิมานซะเหลือเกิน คอยหาช่องทางที่จะคบหาพระพิมานให้ได้ เดี๋ยวก็ออกมาฝ่ายหน้าแล้วผลุบไปฝ่ายใน แล้วก็ออกมาฝ่ายหน้าใหม่ แถมก็ยังทรงฤทธิ์แรงขนาดไปร่วมมือกับเจ้าจอมแข แต่งองค์เป็นสาวยุโรป ยุให้พระเจ้าเอกทัตแต่งตั้งพระพิมานผู้เป็นสามัญชนให้เป็นพระองค์เจ้าเพื่อจะได้มาแต่งงานกันได้ แถมยังมีฉากดูพระพิมานลงว่ายน้ำ และปกติเวลาผู้ชายว่ายน้ำก็ต้องเปลื้องผ้าล่อนจ้อนทั้งตัว แต่เจ้าฟ้ารุจาเทวีกลับยืนดูได้ โอ้ยอกคุณแป้นจะแตก
น้องเป็นคนสั่งพิมานให้ลงมาเล่นน้ำกับน้องเอง องค์
พระอาญาไม่พ้นเกล้า องค์ราชกุมาร
ความจริงเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะจ๊ะทุกคน การที่เจ้าฟ้าหญิงจะได้แต่งงานกับไพร่หรือยกไพร่ขึ้นเป็นพระองค์เจ้าเพื่อให้มาแต่งงานกับพระราชธิดาของพระเจ้าแผ่นดินนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ ถ้าจะเขียนบทให้เจ้าฟ้ารุจาเทวีแอบรักพระพิมานเงียบๆแอดมินก็ขอว่าอันนั้นทำได้ แต่มาออกตัวฤทธิ์แรงขนาดนี้ทำตัวผิดจารีตมัวหมองไปหมดแอดมินรับไม่ได้ค่ะ และยังมีอีกฉากที่แอดมินเห็นแล้วปวดเฮดก็เป็นฉากที่คุณทองด้วงมาหาดเล็กอยู่บนเรือกำลังเที่ยวไปเที่ยวมาในคลอง ส่วนคุณนาคสาวบริสุทธิ์เมืองราชบุรีเห็นคนเล่าลือกิตติศัพท์คุณทองด้วงว่ารูปงามซะเหลือเกิน ก็เลยมาเกาะดู แต่ดูอย่างเดียวไม่พอยังเอากล้องมาส่องแล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นมะพร้าวอุ้ยจะต้องซูมอะไรกันนักกันหนาส่องไปส่องมาก็เผลอล้มจนคุณทองด้วงต้องรีบเข้ามาอุ้มกลับเรือน
พี่นาคจ๋า น้องว่าน้องเห็นขุนนางหนุ่มรูปงามจากกรุงศรีแล้วละจ้ะ
อย่าดื้อสิ ที่หนักหรือ
แค่ฉากนี้ฉากเดียว แอดก็ถือว่าเป็นการทำลายจารีตประเพณีการรักนวลสงวนตัวไปอย่างหาที่สุดไม่ได้ มันเพราะอะไรล่ะคะ คุณนาคเนี่ยในเรื่องศรีอโยธยา ภายภาคหน้าทรงเป็นถึงสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี ส่วนคุณทองด้วง ภายภาคหน้าก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก คุณนาคเป็นลูกสาวผู้ดีจะไม่มาพบปะพูดจาผู้ชายที่ไม่ใช่ญาติ ต่อจะให้มาเดินเล่นก็จะต้องมีบ่าวไพร่เดินตามกันเป็นพรวน ไม่ได้อยู่โดดๆกับน้องสาวเช่นนี้ แล้วถ้าจะต้องพูดจากับชายแปลกหน้าจริงๆ ก็จะเจรจาพาทีอย่างสงบ ไม่สบตาโดยตรง และก็จะไม่ยอมให้ผู้ชายอุ้มตัวเองขึ้นไปส่งในเรือนอย่างแน่นอน ส่วนคุณทองด้วงเองก็เป็นถึงมหาดเล็กของพระเจ้าอุทมพร รู้ระเบียบประเพณีอย่างดี ไม่มีทางที่จะเข้าไปอุ้มลูกสาวขุนนางที่ยังไม่แต่งงาน โดยไม่มีเหตุร้ายแรงและพาไปส่งเรือนได้ แอดมินจึงลงความเห็นว่าศรีอโยธยาของหม่อมน้อยนั้น ได้สร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาในตามแบบฉบับของตนเอง โดยที่ไม่ได้อ้างอิงจากเก่าก่อนเลย แอดก็ไม่รู้ว่าการกำกับในให้เห็นฉากเนี้ยเป็นการเชิดชูพระเกียรติคุณแห่งองค์พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าอย่างไร เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องกฎมนเทียนบาน ถ้าเราดูในฉากเนี้ยศรรามรีบขี่ม้าเข้ามาเข้าเฝ้าเจ้าฟ้าสุทัศน์เพราะมีข่าวศึกมาแจ้ง โดยเข้ามาพร้อมชุดทหารเต็มยศ ถือดาบประจำตำแหน่งขึงขัง แล้วก็ดุ่มๆเข้ามาในเขตพระสถานชั้นกลาง แต่เพียงผู้เดียว แถมเจ้าฟ้าสุทัศน์ในฉากยังไหว้พระอาจารย์ก่อนกลับอีกด้วย
กราบคุณหลวงครับ
ฉันลาท่านอาจารย์นะ
แล้วมันผิดยังไงล่ะคะแอดมิน ก็กริยาทั้งหลายในฉากเนี้ยมันผิดกฎมนเทียนบานนะสิคะคุณ ข้อแรก ขุนนางจะเข้าเฝ้าเจ้านายในเขตพระราชฐาน ต่อให้ใส่ชุดอะไรมา ก็ต้องผัดผ้าเสียก่อน และอาบน้ำให้สะอาด แล้วเวลาเข้าเฝ้า ขุนนางต้องถอดเสื้อเข้าเฝ้า เพราะจะได้ไม่มีที่ซุกซ่อนอาวุธ และถ้าสังเกตดูในคลิป ศรรามเข้ามาแบบไม่ถอดเสื้อ อันเนี้ยแอดก็พอจะอนุโลมได้ เพราะท่านผู้สร้างอาจจะคิดว่าไม่อยากให้อุจาดตา แล้วก็ไม่อยากให้ดาราชายไปอัพหุ่นจนเสียเวลาเล่นละครนะคะ แต่เรื่องละเลยกฎมนเทียนบานที่ขุนนางไม่สามารถถือศาสตราวุธเข้าเฝ้าได้ แอดถือว่าเป็นมหันตโทษเลย ศรรามกล้าถืออาวุธประจำกายเข้ามาอย่างมั่นใจ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็หัวขาดไปแล้ว อีกอย่างเจ้าฟ้าจะไม่ไหว้สามัญชน จะไหว้ก็แต่พระบรมวงศานุวงศ์ผู้มียศสูงกว่า หรือพระสงฆ์เท่านั้น อันนี้ก็ผิดเช่นกัน ฉากต่อมาก็เป็นฉากที่มหาดเล็กทั้งสอง ช่วยพระเจ้าเอกทัตถอดพระมหามงกุฎออกมา ตามที่แอดมินเข้าใจมา มหาดเล็กไม่มีสิทธิ์จับเศียรพระมหากษัตริย์ เพราะถือว่าเป็นสิ่งสูงสุด แต่ในเรื่องจับกันเต็มๆ น้องงงค่ะ และอีกเรื่องที่จะไม่พูดไม่ได้ ก็คือเรื่องเครื่องแต่งกาย และของประกอบฉากที่อลังการชนิดที่ว่านี่มันวังหรือพิพิธภัณฑ์กันแน่คะ มันเยอะไปหมด เรื่องเครื่องแต่งกายก่อนเลย ในศรีอโยธยา ทั้งพระเจ้าเอกทัต เจ้าฟ้าสุทัศน์ พระเจ้าอุทุมพร รวมถึงเจ้านายฝ่ายในทั้งหลาย ต่างก็แต่งตัวกันแบบประโคมเครื่องทองชนิดเทกระจาด ใส่เข้าไปเยอะๆ โชว์พาวดาวล้านดวง แค่ฉากที่พระเจ้าเอกทัตทรงออกว่าราชการ ฉากเนี้ยทรงแต่งองค์แบบ extravaganza เหมือนอยู่ในพิธีพระบรมราชาภิเษกก็ไม่ปาน คือมีทั้งพระมหามงกุฎ ฉลองพระองค์เครื่องต้น สร้อยสังวาล ฉลองพระบาท โอ้ยเยอะแยะไปหมด ท่านผู้ฟังลองใช้ common sense ดูสิคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน บางเดือนอุณหภูมิก็ร้อนพุ่งไปถึง 40 องศาตับแตก แล้วการใส่ชุดทรงเต็มรูปแบบชนิดไม่รู้ใช้ต่อกี่ชั้นต่อกี่ชั้น มันก็อบแล้วอบอีก และยังโปะต่อด้วยเครื่องทองหนักอึ้ง ชนิดที่ว่าห้างทองแม่ทองใบเห็นและยังต้องชิดซ้าย มันจะใช้ได้ในชีวิตจริงเหรอคะ แล้วความจริงตอนที่พระเจ้าแผ่นดินทรงออกว่าราชการทรงแต่งองค์อย่างไร พระเจ้าแผ่นดินนั้นทรงออกว่าราชการอยู่แล้วทุกวัน ชุดที่ใส่อาจจะใส่แค่พระภูษาธรรมดาและเปลือยท่อนบนอย่างที่เห็นในเรื่องสุริโยไทย ส่วนขุนนางนั้นก็อย่างที่แอดเคยพูดแล้วว่า เวลาเข้าเฝ้าจะไม่ใส่เสื้อ ไม่ได้แต่งกันจัดเต็มทุกวันอย่างในเรื่องศรีอโยธยา แล้วเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินหรือพระบรมวงศานุวงศ์อยู่ในพระตำหนักส่วนพระองค์ ก็ฉลองพระองค์แบบสบายๆ ไม่ได้อลังการเวอร์วังอย่างที่เห็นกันในฉากนี้ คือแอดมินกำลังสงสัยว่าถ้าแต่งองค์จัดเต็มอย่างนี้ เวลาทรงบรรทมและจะหลับลงหรือ ไม่ต้องให้มหาดเล็กไปเปิดแอร์สัก10 องศาหรืออย่างไร แล้วเวลาชุดอยู่บ้านกับชุดบรรทมจริงๆเป็นอย่างไรเหรอคะแอดมิน ถ้าเป็นเจ้านายชายเนี่ยก็จะทรงเปลือยอกใส่แค่พระภูษาสีพื้นๆธรรมดาไม่ได้อลังการอะไรอาจจะไม่ใส่เครื่องทองซะด้วยซ้ำเหมือนที่เราเห็นกันในเรื่องสุริโยไทย ส่วนเจ้านายสตรีนั้นในศรีอโยธยาก็เล่นใหญ่จัดใหญ่ไม่แพ้ผู้ชายทรงเครื่องทองเต็มยศกันอย่างที่เห็น แล้วยิ่งฉากที่เจ้าจอมราตรีอยู่กับพระเจ้าเอกทัตวันเสียกรุงก็จัดเต็มซะเหลือเกินคือวันเสียกรุงนะคะไม่ใช่วันพระราชพิธีใหญ่ทำไมถึงได้ใส่เยอะขนาดนี้ เจ้านายฝ่ายหญิงนั้นก็ทรงแต่งองค์ธรรมดาในชีวิตจริงทรงฉลองพระองค์โดยใส่ผ้าแถบและนุ่งผ้าภูษาสีพื้นๆธรรมดาอาจจะทรงเครื่องทองบ้างหรือจะไม่ทรงก็ได้ และยิ่งฉากที่เจ้าฟ้าสุทัศน์ซ้อมรบแอดมินเห็นต้องอุทานว่า oops คือชุดที่ซ้อมรบนั้นน่ะมันเต็มชนิดที่ว่ายังไม่ทันซ้อมเหงื่อก็คงไหลโจกโจกโจกกันแล้ว ความจริงชุดที่เจ้านายใส่ซ้อมรบนั้นน่ะ ก็ไม่ได้ต่างจากชุดที่สามัญชนใส่กันอยู่วันๆเพราะการซ้อมรบนั้นมีการเตะต่อยก็ต้องทำให้มันคล่องตัว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่แอดไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของนางเอกแม่บุษบาบันของเรา ซึ่งเอาแก่ชื่อก่อนเลยแค่ชื่อก็ตังหงิดตังหงิดหัวใจแล้วคือแม่บุษบาเนี่ยเป็นไพร่ธรรมดาสามัญปกติการที่เราตั้งชื่อเนี่ยเราก็ใช้คำง่ายๆหนึ่งพยางค์เช่นพ่อนาค แม่สิน พ่อฉิม การตั้งชื่อสองพยางค์ก็มีบ้างเช่นทองด้วงบุญมา แต่สามัญชนจะมาชื่อบุษบาบันอันนี้มันเกินไป ขนาดพระองค์เจ้าบางพระองค์ยังมีชื่อง่ายๆว่าพระองค์เจ้าแมงเม่าแต่แม่บุษบาบันชื่อยาวพร้อมเทียบเจ้านายสมัยก่อนเขาไม่ทำกันนะคะ แล้วแต่ละชุดที่แม่ใส่ก็ทำให้ดิฉันอึ้งกิมกี่คือใช่จริงเธอเป็นนางรำแต่เธอไม่ได้รำทุกวันไม่ได้รำทุกเวลาทุกอิริยาบถแต่แม่เล่นทรงรัดเกล้า24 ชั่วโมงเดินลอยไปลอยมาแล้วท่านผู้ฟังลองดูรูปนี้อีกรูปในรูปเป็นเครื่องยศของพญาพานทองคุณแพนเค้กเธอไปได้รับการแต่งตั้งตอนไหนดิฉันงงค่ะ ส่วนของแต่งบ้านเธอก็เล่นใหญ่จัดใหญ่มีหุ่นกระบอกด้วย ถ้าเป็นบ้านของคนยุคกรุงศรีจะไม่มีของแต่งบ้านแบบนี้หรอกค่ะเนื่องจากว่าเรามีประเพณีที่ต้องไหว้ครูหุ่นซึ่งถือว่าเป็นของสูงจะเอาของแบบนี้มาตกแต่งบ้านนั้นไม่ได้นะคะคุณ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือตัวละครพระกำนันนารีสัง ที่ในเรื่องหม่อมน้อยบอกว่าเป็นขันทียุคกรุงศรีแต่เปิดตัวมาโอ้ยจริตจะก้านแรงแบบสวยใสไร้นมอารมณ์เกินหญิงส่งเสียงโหวกเวกโวยวายแถมทาหน้าขาววอกยิ่งกว่านางละครอย่างที่เห็นกันในฉาก ความจริงเนี่ยขันทีมีจริงไหมมีจริงค่ะแต่ขันทีในสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ได้แต่งหญิงและไม่ได้แต่งหน้าทาปาก เรามีทั้งขันทีแขกและขันทีจีนยังไม่ปรากฏว่ามีขันทีไทยนะคะ ซึ่งเหล่าขันทีก็ได้รับอนุญาตให้แต่งตัวในแบบชาติกำเนิดของตัวเองได้ไม่จำเป็นต้องมาแต่งหญิงห่มสบายทัดดอกไม้เหมือนพระกำนันนารีสังสมุดภาพไตรภูมิยังมีภาพที่โชว์การแต่งกายของเหล่าขันทีอยู่ในมุมซ้ายสุดให้ดูด้วย แล้วหน้าที่ของขันทีมีอะไรคะจริงๆแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรแค่เป็นผู้รับใช้ฝ่ายในและทำงานเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีหน้าที่เยอะเหมือนในศรีอโยธยาที่สามารถเป็นที่ปรึกษาราชการฝ่ายในได้ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่ถวายตัวพระสนมเพราะการถวายตัวพระสนมนั้นก็เป็นหน้าที่ของคุณท้าวผู้ใหญ่หรือคุณเฒ่าแก่ แล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่มาลำอะไรด้วยสรุปว่าบทบาทขันทีในกรุงศรีอยุธยานั้นไม่ได้โดดเด่นอะไรค่ะ เทปนี้แอดขอจบเท่านี้ก่อนไม่งั้นอารมณ์จะขึ้นแล้วท่านผู้ฟังล่ะคะฟังแอดคิดแล้วคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ค่ะ